You feel about shooting?
Oh, it's amazing. Actually, because it's like we try to create the picture together, so it's be like it's kind of fun, right, girl?
Yeah.
Yeah.
We will follow you guys to the swimming pool. So while we are talking, we can also walk as well.
Because we don't want to be like the last group, okay?
Yes.
So now we had to go.
Us, our group like a perfect match. Ah, of course.
สาวๆคะตอนนี้ใครสามารถลงเนี่ยลงได้เลย เพราะว่าเราจะประกาศคะแนนตอนที่กินข้าวเนาะดังนั้นเราสามารถเลือกรูปที่เราชอบเนาะลงได้เลย
Follow us.
ทีมเราต้องชนะแน่
และตอนนี้นะครับเราก็จะตามน้องกลับไปที่
ทุกคนหยิบ
สระว่ายน้ำนะครับ
ใช่ไหมคะ
Now they are heading to the swimming pool.
ลงใช่ไหมคะ
ตอนนี้มีสวนกลับกับอีกกลุ่มหนึ่งกันนะครับ Now you guys are heading to Premier Suite, right? How was the last shoot?
It's so ปัง
So ปัง
ปังแบบปุริเย่ because we are professional.
Yeah. So this will be another word, so ปัง
So ปัง สุดปังสุดปัง
สุดปังปังปังค่ะ
Let's see the next station, what we gonna do is so ปัง again.
Okay.
จะไปนอนในห้องนอนยั่วๆนะคะ นอนแบบนางงามเป็นยังไงคะ
นะคะสุดปังค่ะ
และเราจะลาจากกลุ่มนี้นะฮะ ไปที่สระว่ายน้ำกันครับ And that was the last group that we met on the ground floor. Now they just come in for Premier Suite. และสระว่ายน้ำนี่ตั้งอยู่ชั้นอะไรครับ ชั้น 6
ลงก่อนเลยครับลงก่อนนะคะ
ไปกับเขาดิไปได้สองคนปะขออนุญาตติดตามไปด้วยนะครับ ไหน ๆ มาแล้ว
สองท่านนะ
R A E
W A
เออ W สองตัว
E W โอเค
เจอปะ
เรียบร้อยเออฉันไม่ได้เลือกรูปนะมีชนะตั้งแต่มือเราได้กลุ่มชนะนะคะคือพวกเราเอง
ก็คือพวกเราเองค่ะ
ที่ร้านตอนนี้ส่งรูปไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวลองลงกันดูนะคะ
ได้เลย
เราลง
แค่สีเสื้อผ้ากลุ่มเราก็ปังแล้วค่ะ
เราลงกัน
ใช่ค่ะ
ไปตามมาเลยจ้า สองไปนั่นก็คือ swimming pool นั่นเองค่ะซึ่งมีสาวๆน่าจะเป็นกลุ่มแรกปะคะกลุ่มแรกที่เขากำลังถ่ายกันอยู่น่าจะใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้เรามี director มานั่นก็คุณใบเปานั่นเองค่ะ ซึ่งเขาทำงานเบื้องหลังอยู่แล้ว เขาก็จะมีความ create เป็นพิเศษว่าเราควรจะถ่ายจากมุมไหนเข้าไปยังไงวิดีโอยังไงภาพยังไง ทีมเราสบายเพราะฉะนั้นนะคะรับรองว่าชนะ100%มั่นใจมากเขากำลังปรึกษากันอยู่เดี๋ยวเขาขึ้นมาอ่ะระหว่างนี้ค่ะ ให้กล้องแต่เขาน่าจะลงมาดูวิวไปแล้วใช่ไหมคะ swimming pool ถ้ามีเวลาว่างวันนี้ใครจะมาว่ายน้ำบ้าง
อ๋อจริงๆต้องมานะ เพราะว่าอย่างที่บอกเรามาตรงเนี้ยเราไม่ค่อยมีเวลาที่จะเข้ายิมกันเลย เพราะฉะนั้นอะไรที่สามารถ relax ได้ด้วย แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยก็จะทำให้หมดเลยเดี๋ยวจะมีเจ๊แพรวนะคะ เป็นเทรนเนอร์ให้พวกเรา นางจะคอยติติงเรื่องการรับประทานอาหารเพื่อให้น้องๆทุกคนเนี่ย firm และพร้อมในรอบ prelim แบบสับๆในรอบชุดว่ายน้ำอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะอ่ะระหว่างนี้ไปค่ะเรามี
ไปค่ะเราต้องรีบไปทำเพราะว่าทีมเราต้องชนะ
คอนเทนต์เราจะต้องได้วันนี้
จะมาให้ฟังใหม่นะคะ
And the mission at the swimming pool is they will get 1 point for group Wi-Fi with swimming pool in the background and two bonus points if includes hotel's logo with the boomerang post.
ทีนี้ห้ามเกินเก้าอี้ตัวที่3ก็คือตัวที่เจ๊แพรวอยู่นะคะ ที่เหลือกระจายได้หมดเลย แล้วก็ห้ามเกินวีนา ใช่ใช่ห้ามเกินวีนา วอวอมานั่งนี่จ้ะ
นี่เหรอ
โอเค ทีนี้มันจะเป็นเรื่องของชุดมืดชุดสว่างแล้วชุดสว่างต้องไปอยู่หลังค่ะ ชุดมืดต้องมาข้างหน้า Sorry girl โอเค
โอเค
ได้
เออได้ได้
เพราะว่าถ้าเธออยู่เธอกลืนเพราะเป็น
สีเขียว
อ้าวไม่มีที่
แล้วเธอล่ะ
ใช่
เธอต้องไปเบรก เออต้อง เออ เออ ถูกต้อง มีเลเวลสวยมาก เดี๋ยวนะคะยังไงเออ
มันจะเป็นครึ่งครึ่งๆอ่ะพี่จาย
ใช่ใช่เห็นแล้วล่ะ ไม่ไม่ไม่ข้างหลังมันมีโชว์อยู่แต่
คนขอสอง mood นะคะ mood แรกไปสวยเซ็กซี่
ปังเซ็กซี่
ว่ายน้ำกับดิฉันนะคะ
ขออนุญาตเทไปฟังที่เป็นสระว่ายน้ำนิดนึงนะครับเพราะตรงนี้ไม่ติด อ่ะทีนี้หยอกมือที่เล่นหน่อย
เฮ้ยเธอ
เออถูกต้องถูกต้องเออคุยกันข้างหลังดีมากเออ face shield
ของจะรีเอง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรโอเค
จมน้ำ
keep going ค่ะ keep going
โอเคไม่เป็นไรค่ะ
โอเคดีมากถือว่าเมื่อกี้
อีอาไป
หนึ่งสอง
อีอาคุยกันค่ะ
โอเค
โอเค5 4 3 2 อีอา
เออถูกต้องถูกต้องเก่งมาก
แม่เปลี่ยนเป็นบูมแมลงเลยค่ะ
บูมแมลงเราไปกับโลโก้
Yes.
Where is the logo ค่ะ
Where's the logo ค่ะ
Right there.
แม่ชิวหายไปแล้วเลยอ่ะโลโก้อยู่ไหนขอดูก่อนนะเรามีคนถ่ายอยู่ขอลูกถ่ายอยู่อย่าเพิ่งเข้าไปค่ะ
ชุดขนาด
และนี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่กำลังถ่ายอยู่ตรงสระว่ายน้ำเช่นเดียวกัน
โอเค หนึ่งสอง ขอเฟียสหนึ่งสอง ขอเฟียสก่อน ขอสดใส เอาวิดีโอไหม เผื่อไว้สุดท้ายมั้ย วิดีโอแบบสดใสที่
Hello girls, we are being on live. Say hi to the camera. และนั่นคือบรรยากาศนะครับ ขณะนี้น้องๆก็ กำลัง อยู่ในช่วง สลับกลุ่มนะฮะ และที่ตรงนั้นว่างแล้ว หนึ่งในโจทย์ก็คือต้องถ่ายให้เห็นโลโก้ของโรงแรมนะครับ Now all the girls are checking how their pictures look.
ลมได้ทำการ ผมสะบัดผมโอเค แม้แต่face shield ก็บินหายไปด้วยค่ะ เราเปลี่ยนทุกคนค่ะช่วงนี้อะ สุขภาพไม่ใช่สุขภาพดิ อากาศมันเปลี่ยนแปลง แสงอะเนาะเก่งมาก ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยเพราะว่าพวกเราเองก็เริ่ม และมีอาการแบบนิดๆหน่อย
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้อากาศร้อนมากเนาะ แล้วก็เราเข้าไปข้างในอากาศเย็นอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะดูแลสุขภาพมาก
ๆแล้วเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดร้อนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดร้อนแล้วก็คือมันป่วย
ใช่ ตอนนี้เราก็ต้องรีบย้ายไปมุมนู้นก่อนค่ะ เพราะเวลาเหลือน้อยมากๆแล้วค่ะ
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะฝั่งนี้ว่างแล้วนะ
น้องๆถ่ายรูป
กำลังประชุมอยู่เลยค่ะกำลังประชุมว่าเราจะต้องทำยังไงให้ทีมพวกเราออกมาปังเลยค่ะกำลังดูจัดแสงแล้วก็จัดมุมกันเนาะคุณใบ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้ซีเรียสนะคะ เพราะว่าการแข่งขันคือ
พวกเราต้อง
ชอบเรา
ชอบสนุกมากๆเลยการที่มีคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยเรา enjoy ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปดูมุมต่อแล้วกัน
ขออนุญาตไปดูก่อนนะคะ ตามมาดูได้นะ
ในระหว่างที่น้องๆกำลังถ่ายรูปอยู่ตรงสระว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ ที่ Market Cafe นะครับ ตอนนี้พวกเราไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ See ya.
เราดูพวกเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ